The Erawan Group ผู้นำธุรกิจโรงแรมของเมืองไทย เตรียมรับผลดีทั้งโครงการเที่ยวคนละครึ่ง และเทรนด์ของ High Season งบดุลจะแข็งแกร่งแค่ไหน กีตาร์จะพาไปเจาะลึกค่ะ SpaceBar Money Financial Deep Dive จะพาไป Deep กับงบดุลของ The Erawan Group จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น ERW นะคะ บริษัทนี้ทำธุรกิจโรงแรม เป็นเจ้าของโรงแรม Grand Hyatt เอราวัณ โรงแรม Holiday Inn บริหารโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott และก็ยังมีแบรนด์ที่เป็น Budget Hotel ที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะคะ นั่นก็คือ Hop Inn และ Ibis นะคะ ใครๆก็รู้จักดี เขามีโรงแรมตั้งแต่ราคาประหยัดไปจนถึงกระทั่งโรงแรม ห้า ดาว ครอบคลุมทั้งในประเทศไทย ในฟิลิปปินส์ แล้วก็ในญี่ปุ่นด้วยนะคะ ในช่วงที่จะเป็น High Season ปลายปีแบบนี้นะคะ ธุรกิจโรงแรมก็จะรับผลดีจากนักท่องเที่ยวที่มากขึ้น มาดูกันนะคะว่านอกจากเทรนด์ของการท่องเที่ยวแล้ว งบดุลของเอราวัณแข็งแกร่งแค่ไหน ไปดูผ่านตัวเลขสินทรัพย์และหนี้สินก่อนนะคะ สินทรัพย์ของเอราวัณทั้งหมด สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้าน หนี้สิน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบหก ล้าน มีสินทรัพย์ครอบคลุมหนี้สินถือว่าผ่านนะคะ ส่วนคุณภาพของสินทรัพย์แล้วก็ประเภทของสินทรัพย์ โดยรวมๆแล้วนะคะ ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนคือ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปด ล้าน สินทรัพย์หมุนเวียน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ก็ตามธรรมชาติของธุรกิจ โรงแรมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่จะมีที่ดินมีอาคาร มีส่วนที่เป็นอุปกรณ์สำหรับการลงทุนระยะยาวนะคะ สภาพคล่องก็จะไม่ได้สูง แต่ว่าสินทรัพย์ก็จะมีความมั่นคงสำคัญที่สุดในการชี้วัดงบดุลคือเรื่องของหนี้สิน ตัวเลขหนี้ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบหก ล้าน ถ้าดูส่วนของผู้ถือหุ้น เก้าพันห้าร้อยแปด ล้าน คิดเป็น ดี อี หรือว่าอัตราสัดส่วนหนี้สินต่อทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เท่า ถือว่าไม่ได้สูงแต่ก็ไม่ต่ำนะคะ หนึ่งจุดหก นี่ก็เป็นตัวเลขที่ถือว่ามีการกู้ยืมเพื่อการลงทุนขยายธุรกิจสูงเช่นเดียวกัน ต้องไปดูว่าสภาพคล่องสูงหรือเปล่า ผ่านทางตัวเลขของสินทรัพย์หมุนเวียนและหนี้สินหมุนเวียนนะคะ ตัวหนี้หมุนเวียน สองพันหกร้อย หนี้สินหมุนเวียนตอนนี้เนี่ยเทียบกับตัวสินทรัพย์หมุนเวียนที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ค่อนข้างตึงตัวนะคะ ตัวเลขของอัตรา current ratio หรือว่าสภาพคล่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสอง เท่า ซึ่งต่ำกว่าหนึ่ง ต่ำกว่าหนึ่งก็คือต่ำนะคะ ในช่วงสั้นๆเนี่ยถ้ามีหนี้จะต้องจ่ายแปลว่าจะต้องกู้มาลงทุน เพื่อเอาส่วนนี้ไปหมุนเงิน ดังนั้นคือถ้าดูโดยรวมแล้วนะคะ สินทรัพย์เขาแข็งแรงดี แต่ว่าหนี้เขาค่อนข้างเยอะ สภาพคล่องเขาก็ค่อนข้างต่ำ ต้องอาศัยว่าในช่วงการทำธุรกิจ High Season เนี่ยต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามาให้ได้มากๆ เพื่อให้ได้หมุนเวียนในแง่ของธุรกิจได้นะคะ season อาจจะช่วยได้ โครงการกระตุ้นของภาครัฐก็น่าจะช่วยได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือการมีธุรกิจโรงแรมในทุก segment ตั้งแต่ budget ไปจนถึง ห้า ดาว แล้วก็การขยายธุรกิจในกลุ่มที่เป็น budget hotel ที่กำลังมาพร้อมๆกับเทรนด์ของคนที่ท่องเที่ยวอย่างประหยัด และก็ราคาถือว่าคุ้มค่าเนี่ยก็น่าจะทำให้เอราวัณนั้นยังเติบโตต่อได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนนะคะต้องนำไปพิจารณาตัดสินใจในการลงทุนหุ้นเอราวัณค่ะ